วันอาทิตย์ หลังจากออกพรรษาแล้ว เป็นวันที่วัดพุทธธรรมและวัดพระธรรมกายกำหนดให้มีการทอดกฐินเป็นท่านแรก พระสงฆ์ทั้งสองวัดนี้จึงได้มีโอกาสรับกฐินก่อนใครทั้งหมดในนครชิคาโกนี้ กฐินสำคัญในวันนี้ก็คือคุณประจิตและคุณวราพรคราประยูรพร้อมด้วยครอบครัวญาติมิตร จัดให้เป็นกฐินสามัคคีเกิดขึ้น โดยทั้งสองท่านมีความปรารถนาตั้งใจ ที่จะให้งานมหากุศลนี้เป็นไปตามที่จิตปรารถนา นั่นคือความพร้อมทุกอย่าง ตั้งแต่เครื่องอุปกรณ์การกฐินที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้า มีไตรครองเป็นต้น ก็ได้รับการอนุเคราะห์จากคุณมหารัตนะนำมาเพื่อเป็นการเจริญศรัทธาของท่านเจ้าภาพเป็นอย่างดียิ่ง การงานอื่นๆที่ได้ตระเตรียมกันไว้ก็เป็นไปตามขั้นตอนที่เป็นไปตามนั้น งดงามทุกอย่างโดยประการทั้งปวง เป็นการบ่งบอกถึงจิตใจที่งดงามของท่านเจ้าภาพและท่านกัลยาณมิตร ที่มาร่วมการมหาการทานครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งทีเดียว เรื่องกฐินที่จริงแล้วเป็นเรื่องของพระสงฆ์ แต่ว่าพอเมื่อญาติโยมคณะอุบาสกอุบาสิกาทายกทายิกา มีความปรารถนาอยากจะได้แผ่บุญจากกุศลนี้ด้วย จึงถือว่าเป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์สองประการ นั่นคือ ผู้ถวายก็ได้อานิสงส์ ผู้รับคือพระสงฆ์ก็ได้อานิสงส์เช่นกัน นี่คือความมหัศจรรย์ของกฐินที่ไม่เหมือนการบุญการกุศลอื่น นั้นจึงเป็นเหตุให้หลายอย่างหลายประการมีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นมาก นั่นก็คือ 1 ปีวัดรับได้1 ครั้ง เป็นการกำหนดเฉพาะหนึ่งเดียวเท่านั้น การรับนั้นมีกำหนดว่าเดือนในช่วงเดือน หลังจากออกพรรษาแล้ว1 เดือนวันใดวันหนึ่ง รับกฐินทอดกฐินในวัดนั้นได้ครั้งเดียว การกฐินนี้เป็นเรื่องของสงฆ์พระสงฆ์นั้นต้องครบองค์สงฆ์จึงรับกฐิน อานิสงส์ที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์และบุญกุศลที่เกิดขึ้นกับ คณะทายกทายิกา จึงเสมอภาคกันโดยประการทั้งปวง เรื่องกฐิน จึงเป็นเรื่องของ ความมหัศจรรย์หลายอย่างหลายประการที่ทรงวางเอาไว้ให้พวกเราได้ปฏิบัติ ทำให้การกฐินนี้จึงเป็นการบุญที่ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งเรียกว่ามหาสังฆทาน อย่างแท้จริง ซึ่งจะเห็นได้ว่า เรื่องกฐินนั้นเป็นเรื่องของไม่ใช่เรื่องของพระสงฆ์ ทีแรกเรื่องของพระสงฆ์พอทายกจะนำทายิกาจะนำมาถวายก็เป็นเรื่องของทายกทายิกา ไม่ใช่เป็นเรื่องของพระสงฆ์ในวัดนั้นๆแล้ว นั่นคือหมายความว่า เรื่องผ้ากฐินนั้น เป็นเรื่องของ ผู้ถวายเท่านั้นพระสงฆ์ผู้รับกฐินจะไม่เกี่ยวข้องเลยโดยประการทั้งปวงยกตัวอย่าง รูปใดรูปหนึ่งที่จำพรรษาอยู่ที่วัดพุทธธรรมนี้ บอกกับญาติโยมว่า